รายงานสถิติการขายรถยนต์ประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดย Toyota มอเตอร์ ประเทศไทย ระบุว่า ยอดขายรถยนต์ชะลอตัวต่อเนื่องในทุกเซกเมนต์ โดยมียอดขายรวมทั้งสิ้น หกหมื่นสี่พันสี่ร้อยหกสิบสอง คัน ลดลง สิบสามเปอร์เซ็นต์ ประกอบด้วยรถยนต์นั่ง หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยห้าสิบ คัน ลดลง สิบเอ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ รถยนต์เพื่อการพาณิชย์ สี่หมื่นสี่พันห้าร้อยสิบสอง คัน ลดลง สิบสามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ขณะที่รถกระบะขนาดหนึ่งตันในเซกเมนต์นี้มีจำนวน สามหมื่นห้าพันสามร้อยห้าสิบสอง คัน ลดลง สิบสามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับช่วงเวลาเดียวกันของปีก่อน สืบเนื่องจากความวิตกกังวลต่อภาวะการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ที่ยังคงเกิดขึ้นทั่วประเทศ รวมทั้งสภาวะน้ำท่วมในหลายพื้นที่ ยังคงส่งผลกระทบต่อการดำเนินชีวิตของประชาชน การทำธุรกิจ และภาวะเศรษฐกิจของประเทศ ตลอดจนความสามารถในการซื้อรถใหม่ของลูกค้าตลาดรถยนต์ในเดือนพฤศจิกายนมีแนวโน้มดีขึ้น เนื่องจากการผ่อนคลายมาตรการควบคุมโควิด สิบเก้า ในประเทศมีทิศทางที่ดีขึ้น และมาตรการเปิดประเทศ ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นไป เพื่อให้นักท่องเที่ยวต่างชาติเดินทางเข้ามาในประเทศโดยไม่ต้องกักตัว ตลอดจนการฉีดวัคซีนให้กับคนไทยเริ่มทั่วถึงมากยิ่งขึ้น ส่งผลทางด้านจิตวิทยาในเชิงบวกต่อความเชื่อมั่นของผู้บริโภคที่คาดว่าจะทำให้การจับจ่ายใช้สอยของคนไทยในการบริโภคและการท่องเที่ยวเพิ่มขึ้น ตลอดจนการใช้จ่ายของนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศจะมีมากขึ้นในช่วงปลายปี รวมทั้งมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของภาครัฐที่จะเข้ามาหมุนเวียนเพิ่มเติมในระบบเศรษฐกิจ ทำให้เศรษฐกิจไทยและการจ้างงานปรับตัวดีขึ้นในช่วงปลายปี ส่งผลให้ความเชื่อมั่นของผู้บริโภคปรับตัวดีขึ้น อีกทั้งสถานการณ์ตลาดรถยนต์จะดีขึ้นไปจนถึงสิ้นปีที่จะมีการจัดงาน Thailand International Motor Expo สำหรับตลาดรถกระบะเพียวปิกอัพประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีประมาณการขาย สามหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด คัน ลดลง สิบห้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับช่วงเวลาเดียวกันของปีก่อน อันดับ หนึ่ง Isuzu D-MAX อันดับ สอง Toyota Hilux Revo อันดับ สาม Ford Ranger อันดับ สี่ Mitsubishi Triton อันดับ ห้า Nissan Navara อันดับ หก เอ็ม จี Extender และอันดับ เจ็ด Mazda บี ที ห้าสิบ ในเดือนตุลาคมยังเป็นอีกเดือนหนึ่งที่ Isuzu D-MAX ยังทำยอดขายได้มากกว่า Toyota Hilux Revo แต่ถือว่าทิ้งห่างกันไม่มากนัก ด้วยระยะห่างเพียง สองร้อยเจ็ดสิบสี่ คัน นั่นหมายความว่าการเปิดตัวรุ่นพิเศษอย่าง จี อาร์ Sport และรุ่นปรับปรุงใหม่ของ Hilux Revo ไม่แรงพอที่จะช่วยพลิกสถานการณ์ให้ยอดขายกลับมาแซง D-MAX ได้ บวกกับการที่ Isuzu ได้เปิดตัว X Series ในต้นเดือนตุลาคม ทำให้ไม่ได้เปรียบหรือเสียเปรียบในเรื่องทางเลือกมากนัก ที่น่าสนใจก็คือ Ford Ranger เป็นรถกระบะเพียงรุ่นเดียวที่มียอดขายเพิ่มขึ้นจากปีก่อน ทั้งๆที่จะมีการเปิดตัว Generation ใหม่ ซึ่งมีขึ้นเมื่อวานนี้นี่เอง ยอดขายที่เกิดขึ้นเกิดจากกลยุทธ์ทางการตลาด หรือโปรโมชั่นที่ Ford มักจะทำได้ผลดีอยู่เสมอ จึงเป็นเรื่องที่น่าจับตามองต่อไปว่า หลังจากการเปิดตัว All New Ranger ไปแล้ว ยอดขายในเดือนธันวาคมเป็นต้นไป จะออกมาในรูปแบบไหน เพราะกว่าที่เมืองไทยจะเปิดตัว Ranger โฉมใหม่ ก็ต้องรอจนถึงต้นปีหน้า งานนี้หาก Ford ต้องการทำยอดขายโฉมเก่าให้ทรงตัวเหมือนเดิม ก็อาจจะต้องออกโปรโมชั่นที่จูงใจมากขึ้น เว้นเสียแต่ว่าไม่มีรถในสต็อกที่จะขาย สำหรับตลาดรถกระบะเพียวปิกอัพใน สิบ เดือนแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีประมาณการขาย สองแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยเจ็ด คัน ลดลง สี่จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับช่วงเวลาเดียวกันของปีก่อน อันดับ หนึ่ง Isuzu D-MAX อันดับ สอง Toyota Hilux Revo อันดับ สาม Ford Ranger อันดับ สี่ Mitsubishi Triton อันดับ ห้า Nissan Navara อันดับ หก เอ็ม จี Extender อันดับ เจ็ด Mazda พี ที ห้าสิบ และอันดับ แปด Tata Xenon สำหรับยอดขายสะสมใน สิบ เดือนแรกของปี Isuzu D-MAX นำโด่งมาเป็นอันดับหนึ่งด้วยยอดขายที่ทิ้งห่างอันดับ สอง Toyota Hilux Revo ถึง หนึ่งหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยแปดสิบหก คัน เรียกว่าแทบไม่เปิดโอกาสให้ขึ้นมาแซงได้ในปีนี้ ยิ่งทาง Toyota เองก็มีข่าวการลดกำลังการผลิตในช่วงปลายปี จากปัญหาการขาดแคลนเซมิคอนดักเตอร์ที่เป็นส่วนสำคัญของรถยนต์ ทำให้โอกาสที่จะสร้างปาฏิหาริย์แทบจะหมดไปในปีนี้ แต่ Toyota Hilux Revo เป็นหนึ่งในสองรุ่นที่มียอดขายเพิ่มขึ้นจากช่วงเวลาเดียวกันของปีก่อน อีกรุ่นหนึ่งก็คือ Ford Ranger เหลือเวลาอีกเพียงสองเดือนที่จะถึงสิ้นปี เชื่อว่าอันดับต่างๆไม่น่าจะแตกต่างไปจากที่เห็นอยู่นี้ และ Isuzu D-MAX น่าจะเข้าป้ายเป็นที่หนึ่งในด้านยอดขายรถกระบะของไทยติดต่อกันอีกหนึ่งปี พบกับการเปิดตัวรถใหม่ในไทยและทั่วโลก กดปุ่มติดตามเลยตอนนี้ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารสำคัญ